เมื่ออยู่บ้านนั้นลูกหลานกลับมานั้นบางครั้งบางคราวนั้นไม่อาจจะได้มาร่วมกิจกรรม ในหลาย ๆ อย่าง ถ้ามาแล้วเทศบาลก็อยากจะให้มาร่วมกิจกรรมนะครับ กิจกรรมหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะการเป็นการรดน้ำดำหัวนะครับ อะไรต่างๆที่สืบทอดกันมา แต่สิ่งสำคัญนั้นอยากทางเทศบาลนั้นอยากให้ ทางผู้ที่มาร่วมงานนั้น ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ไม่ว่าจะเป็นลูกนะครับ เมื่อมารดน้ำดำหัวนั้นนะครับ ก็จะทำให้มีความสุข สิ่งสำคัญนั้นคือจิตใจนะครับ จิตใจนั้นหากลูกเต้าลูกหลานนั้นมาให้กำลังใจนั้นผู้หลักผู้ใหญ่ พ่อแม่ก็จะมีความภูมิใจ วันสงกรานต์ท่านไม่ต้องไปเที่ยวจังหวัดไหน ถ้าท่านไม่มีที่ไปนะครับ หนึ่งในเมืองสำโรงนั้นก็จะเป็นจุดเช็คอินของท่านได้
มันเปิ่นสะเทินท้อถอย ชีวิตชีวาเรานั้นน้อยๆรำแล้วก็พลอยลอยควางกลางลานดอก
งานสงกรานต์ของเราแล้วว่ายูเนสโกได้ประกาศเมื่อเดือนธันวาปี 66 นะครับให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้นะครับของมนุษยชาติ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะเชิดชู แล้วก็เป็นการดึงนักท่องเที่ยวจากนานาประเทศได้เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย การแต่งกายการไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ สิ่งเหล่านี้นะครับก็ มันก็เป็นเหมือนซอฟต์พาวเวอร์ที่ทำให้นานาประเทศได้รู้จักประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนะครับ
เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวๆงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยว เราร้อยก่อนเกลียวเกลียวพลิ้วปลิวลม ดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกล มาเย้าอยู่
คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวนลืมคำไม่จดไม่จำช้ำใจพลัน ลงคลางคลวนพาใจปวนพลันไรก็ ลง
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนซ้ายย้ายขวาเพลินคลายคนพันคลอควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุภาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที
ขอเชิญมาร่วมงานสืบสานประเพณีสงกรานต์เทศบาลเมืองหนองสำโรงประจำปีพ.ศ. 2567 แล้วมาร่วมงานกันเยอะๆนะคะ